วัสดีค่ะคินิตินะคะ วันนี้นะคะคินิติเนี่ยจะมารีวิวเป็นตลับทองพระปิดตาจัมโบ้หลวงปู่โตะนะคะ หรือจะเป็นพระรุ่นอื่นๆ ก็ได้ที่ขนาดใกล้เคียงนะคะ ซึ่งใบนี้นะคะใส่ปิดตาจัมโบ้หลวงปู่โตะนะคะ ที่ร้านเนี่ยอันนี้เป็นแบบเปิดหน้าหลังนะคะ ที่ร้านเนี่ยนอกจากใบนี้นะคะ ก็มีเป็นแบบปิดหลังด้วยนะคะ ถ้าไหนอยากได้รายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ สอบถามมาได้เลยนะคะ ทางไลน์หรือทางเฟซก็ได้เช่นกันนะคะ นี่เลยนะคะ ใบนี้นะคะเป็นตลับทองมือสองสภาพดีนะคะ เป็นงานเปิดหน้าหลังนะคะ ลองยางได้สวยๆเลยนะคะ หรือว่าท่านไหนใส่รุ่นอื่นนะคะแล้วมีพื้นที่เหลือพอก็สามารถเลี่ยมกันน้ำได้เช่นกันนะคะ แล้วก็ด้านข้างนะคะ ก็แกะลายสวยงามนะคะ แกะลายสวยแล้วก็ปิดสนิทดีเลยนะคะ แล้วก็อีกด้านหนึ่งนะคะ แกะลายเดียวกันนะคะ สวยงามทั้งสองด้านเลย ปิดสนิททั้งสองด้านด้วยนะคะ ชืบ แล้วก็ด้านหลังนะคะ ด้านหลังก็จะเหมือนด้านหน้าเลยนะคะ ก็จะดูเรียกว่า ดูมินิมอลมินิใจ นะคะ เดี๋ยวคินแป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวด้านหลังนี่ ด้านหลังนะคะ ก็ดูมินิมอลมินิใจนะคะ เป็นแบบไม่ยกซุ้มนะคะ หน้าโอแบบนี้นะคะ ก็ท่านไหนชอบนะคะ งานเรียกว่าหน้าโอไม่ยกซุ้มนะคะ ใส่ปิดตาจัมโบ้นะคะ หลวงปู่โต๊ะนะคะ หรือว่ารุ่นอื่นก็ได้นะคะ ก็เป็นตลับทองที่ค่อนข้างใหญ่อยู่แล้วนะคะ พอหน้าโอมันพอเป็นหน้าโอไม่ยกซุ้มเนี่ยก็จะดูไม่เทอะทะจนเกินไปนะคะ แล้วก็มินิมอลดีนะคะ แล้วห่วงของเขาก็ใหญ่ ๆ เลยนะคะ สภาพดีนะคะ ด้านล่างนะคะบานพับต่างๆ ใช้งานได้ตามปกติค่ะ ชึบแต่คินวัดขนาดด้านในนะคะ นี่ มาวัดขนาดด้านในกันดีกว่านะคะ ขนาดนะคะ ความกว้างตรงกลางของด้านในนะคะ อยู่ที่ 3.3 เซนนะคะ แล้วก็ความสูงด้านในอยู่ที่ 4 เซนค่ะ แล้วก็ปิด นี่กึบเรียกว่า แน่นสนิทนะคะ แล้วก็ขนาดความกว้างตรงหน้าจอตรงกลางอยู่ที่ 2.9 เซน แล้วก็ความสูงอยู่ที่ 3.6 เซนนั่นเองนะคะ แล้วก็น้ำหนักของใบนี้นะคะ ประมาณบาทนิดๆนะคะ 15.78 กรัมนะคะ เป็นแบบเปิดหน้าหลังนะคะ ถ้าไหนสนใจนะคะ ตลับทองปิดตาจัมโบ้หลวงปู่โต๊ะหรือจะเป็นพระรุ่นอื่นๆ ก็ได้ที่ขนาดใกล้เคียงนะคะ สอบถามเพิ่มเติมได้ทางช่องทางการติดต่อที่ขึ้นอยู่ณที่นี้ได้เลยค่ะ หรือว่าตามหาตลับทองกรอบทองสำหรับพระรุ่นไหนหรืออยากสั่งทำตลับทองกรอบทองมือหนึ่ง สอบถามได้ทาง ไลน์ @tk666 หรือเพจ Facebook ร้านตลับทองฐิติหรือด่วนโทร 0899866685 นะคะ ร้านอยู่ชั้น 3 ห้างพันทิพย์งามวงศ์วาน ร้านอยู่โซนใหม่ตรงกลางเลยค่ะ ร้านเปิดทุกวันเผื่อท่านไหนอยากแวะมาแบ่งปันตลับทองกรอบทองพระเครื่องพระทองคำคินฐิติก็ยินดีรับเช่านะคะ วันนี้คินฐิติขอตัวลาไปก่อนค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้คินฐิติ TK ด้วยนะคะ ขอบคุณที่รับชมกันจนจบค่ะ สวัสดีค่ะ